นิทานเรื่อง แมวกับคนใจคด นิทานเด็กก่อนนอน เรื่องแมวกับคนใจคด เป็นนิทานสอนใจสำหรับเด็ก นิทานสั้นๆ ฟังสนุกสนานเพลิดเพลิน และให้แง่คิดสอนใจคุณธรรม ความมีสัจจะ การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีหญิงชราคนหนึ่งไม่มีลูกหลาน อาศัยอยู่ในบ้านเพียงลำพัง บ้านของเธอนั้นใหญ่โตกว้างขวางมาก จนหญิงชราไม่สามารถดูแลได้อย่างทั่วถึง กระทั่งพวกหนูมากัดทำลายข้าวของจนเสียหายทุกวัน หญิงชราทนความรำคาญไม่ไหว จึงไปขอร้องแมวตัวหนึ่งให้มาอยู่ด้วย และสัญญากับแมวว่าถ้าช่วยจับหนูให้หมดบ้าน นางจะให้แมวอยู่ด้วยจนชั่วชีวิต แมวนั้นดีใจมาก มันจึงออกจับหนูทุกวันไม่ได้หยุด จนกระทั่งหนูออกไปจากบ้านหญิงชราจนหมด วันหนึ่ง ขณะที่แมวกำลังนอนหลับอย่างสบายอารมณ์อยู่นั้น มันก็ต้องสะดุ้งตัวเพราะหญิงชราได้หวดไม้เรียวบนตัวของมันอย่างแรง เจ้าจับหนูหมดแล้ว ก็ไม่มีประโยชน์กับข้าอีกต่อไป ออกไปจากบ้านของข้าได้แล้ว เจ้าแมวขี้เกียจ หญิงชราตวาดแมว แมวจำใจต้องออกจากบ้านของหญิงชราด้วยความเจ็บแค้น เมื่อพวกหนูรู้ว่าบ้านของหญิงชราไม่มีแมวแล้ว ก็พากันอพยพกลับมาใหม่ หญิงชราจึงออกไปหาแมวและพูดอ้อนวอนให้แมวกลับมาอยู่อีก แมวได้ตอบกับหญิงชราไปว่า พอทีนางใจร้าย ข้าจะไม่ยอมช่วยเหลือคนที่ไม่มีสัจจะอย่างเจ้าอีกต่อไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้ที่ไร้สัจจะ แม้แต่สัตว์เดรัจฉาน ก็ยังไม่อยากเป็นมิตรด้วย